สวัสดีครับ อี พี นี้มาล้างทำความสะอาดท่อ ไอ ดี ของ Fortuner เป็นเครื่อง สามพัน D โฟร์ ดี ขับ สี่ ท่อ ไอ ดี คันนี้ยังไม่เคยล้างทำความสะอาดสักครั้งหนึ่งแล้วก็ยังไม่อุด อี จี อาร์ วันนี้ก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็จะอุด อี จี อาร์ ไปด้วยเลยดูจากสภาพสกปรกมากอาการวิ่งอืดเร่งไม่ออกนะฮะอีกหนึ่งอาการคือท่อ ไอ ดี ตันเนื่องจากมีสิ่งสกปรกนะครับเนี่ยสกปรกมากนะครับเดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้ใหม่เอี่ยมเลยดูสภาพหลังจากที่ล้างเสร็จนะนี่เราก็จะถอดน็อตสามตัวออกมานะครับดูโอ้โหสกปรกมากนะครับ ดูจากสภาพอันนี้ก็ยังสวยหรูอยู่ดูอันถัดไปนะครับโอ้โหสุดยอดครับคราบเขม่าเต็มนะเดี๋ยวต้องการทำการล้างทำความสะอาดให้ขาวจั๊วะเดี๋ยวไปดูในท่อโอ้โหสกปรกมากครับคราบเขม่าเต็มเลยในท่อไอดีเดี๋ยวต้องทำการล้างทำความสะอาดให้สะอาดสำหรับคนที่ยังไม่ได้อุด อี จี อาร์ ดูเอาสภาพเป็นแบบนี้ครับใช้เครื่องฉีดออกก่อนนะครับใช้เครื่องแรงดันสูงฉีดเอาคราบเขม่าออกก่อนหลังจากนั้นเราก็จะไปเคี้ยครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ฉีดคราบเขม่าออกนะครับเราก็จะมาลงน้ำมันเอาน้ำมันล้างทำความสะอาดแล้วก็ขัดคราบเขม่าก็จะเอาที่แซะปะเก็นหรือไขควงแย่ๆเพื่อที่จะขูดคราบเขม่าออกหลังจากนั้นก็จะใช้เครื่องปัดปัดตรงรูให้มันสะอาดอันนี้เป็นภาพที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยจะสังเกตได้ว่าขาวจั๊วะเลยนะฮะภายในรูขาวจั๊วะเลยเดี๋ยวจะเอาไปประกอบกับตัวเครื่องแล้วนะฮะอาจจะไม่มีคลิปประกอบนะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ